สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับบัดดี้ที่ปรึกษาขายบริษัทซูซูกิฉะเชิงเทรานะครับ ผมมาแนะนำอีกแล้วนะครับ รถต่อยอดธุรกิจนะครับ ร้านค้าเคลื่อนที่ Carry Food Truck ของเรานี่เองนะครับ ต่อยอดธุรกิจอาชีพอะไร เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูครับ ไปดูกันเลยครับ
มันเป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียตั้งนานแล้วแหละพอดีเรามีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะก็เลยคิดจะเอามาอยากกลับไปอยู่บ้าน อยากอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านพอดีก็เลยทำธุรกิจ ร้านตัดผมเคลื่อนที่ ชอบธุรกิจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไปดูหลายๆที่หลายๆยี่ห้อมาแต่ซูซูกิตัวเนี้ยคือมันโดดเด่นที่สุดแล้วถึงเลือกที่จะทำเป็นผมเคลื่อนที่นะครับ ก็เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ที่กลับไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปอยู่ที่อำเภอโพนทองไปอยู่บ้าน ที่อำเภอโพนทองนะครับผมที่ตลาดโพนทองเลยทุกแนวนะครับวินเทจก็ออกแบบทรงผมได้ครับผม ที่แรกเนี่ยคือผมดูใน YouTube นะครับแล้วผมเป็นคนชอบที่จะดู YouTube อยู่แล้ว ก็เลยเห็น ซูซูกิที่ฉะเชิงเทรานะครับของพี่บัดดี้ ก็เลยเข้าไปค้นหาเบอร์มือถือแล้วก็โทรหาครับคุยกันวันเดียวนัดเลยครับ
คุยกันวันเดียวนัดเลยครับ
มาเอาที่ซูซูกิฉะเชิงเทราเลยร้านตัดผมที่ผมสั่งกับพี่บัดดี้นะครับว่าผมจะต้องการแนวนี้แนวนี้แนวนี้ เป๊ะครับผมโอเคมากเป๊ะมากเป๊ะมากคือผมต้องการแบบเปิดแบบนี้ติดกระจกแบบนี้โอเคมากครับผม ตอนนี้มันร้านตัดผมมันเริ่มเยอะครับมันเกิดขึ้นมาเยอะเราต้องหาสิ่งแปลกใหม่นะครับคือเราจะไปอยู่แต่แบบเปิดร้านเปิดร้านมันก็อยู่กับที่นะฮะแต่ถ้าเราคิดแหวกแนวแปลกใหม่แล้วก็ต้องทำเคลื่อนที่ครับผมแล้วตัดผมเคลื่อนที่สามารถไปตัดที่บ้านได้แล้วก็ไปไหนก็ได้ครับไปเที่ยวในตัวครับเอาพูดง่ายๆเลยครับผมครบวงจรเลยครับสำหรับใครที่อยากจะตัดผมแนววินเทจแล้วก็ให้ออกแบบให้หรือทุกแนวที่อยากจะตัดนะครับอย่าลืมนะครับร้านตัดผมเคลื่อนที่สกายบาร์เบอร์นะครับผมตลาดโพนทองครับผม
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ Carry เป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่ครับตกแต่งแบบสวยงามทันสมัยเลยครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยครับฝากหน่อยครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ ต่อยอดธุรกิจเคลื่อนที่ Suzuki food truck ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าธุรกิจต่อยอดขนส่งอะไรนะครับเรายินดีทำให้บริการได้ทุกอย่างเลยครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อหาเราได้ตลอดนะครับ Suzuki ฉะเชิงเทราแล้วก็ติดต่อหาเซลล์บัดดี้หรือว่าเซลล์ทุกท่านยินดีให้บริการแล้วก็ดูแลอย่างดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Suzukichachoengsao และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นึกถึงรถให้นึกถึงเราชุนลีกรุ๊ป